สวัสดีครับ วิถีควาญชรา มื้อนี้อาบน้ำให้แล้ว น้ำก็กินแล้ว สิพาไปกินหญ้า มื้อนี้ว่าสิพาไปไกลจังน้อย ถ้าเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิกินให้บ่ จังรอติดตาม สวัสดีครับ วิถีควาญชรามาฮอดแล้วหญ้า หญ้างามมาฮอดแล้วบัด บ่ค่อยกินพี่น้อง หญ้างามงามเลย บ่แม่นหญ้าบ่งามเลยหญ้างามงาม แต่บ่ค่อยกินให้พี่น้อง มันเลยต้องหัวท่านกันตัวบัดนี้ ใส่สมองคือกัน เลี้ยงว่ามันเลี้ยงซื่อๆต้องใส่สมองนำเด้อบัด คันใส่สมอง พยายามใส่สมอง ให้เป็นประโยชน์ เกี่ยวให้ได้พี่น้องบัดนี้ คันผ้ากินบ่กิน เกี่ยวให้ลองเบิ่ง สิกินบ่ อ่ากินก็เฮ็ดคือบ่อยากพี่น้องเอ้ยยายเตี้ยยายเตี้ย สิเฮ็ดจังไหนเนาะเนี่ยเนาะ จักสิเฮ็ดแบบไหนพี่น้อง ถ้าถ้ากินถ้ากินให้นี่เกี่ยวให้กินอยู่นี่ เบิดมือก็ได้ ว่าแต่กินให้ สำคัญเกี่ยวให้ก็บ่อยากนี่ที่จักสิเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ย เกี่ยวให้กินอย่างดีพุ่นแล้ว จังสิถือใจเพิ่น ปานนั้นก็ยังสิบ่พอใจอยู่เด้นี่ หญ้าเอาหยังหญ้ามาเอาหญ้าหยังมาดอก หญ้าคือบ่ค่อยแซ่บ <laughs> สิว่าเพิ่นสิว่าเนาะ งาม อย่าถูเฮ้ย เห็นมา มามามา สิถูต้นไม้ มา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  เดินมา เออหอบเอานะ หอบเอา ว่ามันเกี่ยวอ่อนแล้วยังเหยียบถิ่มอยู่ เพิ่นพยายามตัดตัวพี่น้อง คันกินหลายบ่ได้กินกินเบิดเลยบ่ได้ มันสิเต็มท้องไว้ซะแล้ว <laughs> หญ้าเกี่ยวไว้ หญ้าเกี่ยวไว้ก็ยังกินบ่เบิด คันคันผูกไว้น้ำหลักนั่นโอ้กินดีพี่น้อง กินดีครับ อันนี้คันคันได้เอาโซมาผูกกะทิไข่อยู่กะทิกินดีอยู่ แต่ว่าบ่กล้าผูกใส่ต้นพร้าวเพิ่น ยันส้นต้นพร้าวเพิ่นล้ม พามากินหญ้าจังซี่ล่ะพี่น้องคือมึง คันขี้บ่กินบ่กินก็เคี่ยวให้กิน ให้มันถือใจเธอแล้ว บ่ได้เสียเวลาหลายตัวเกี่ยวหญ้าซื่อๆ เกี่ยวชั่วโมงหนึ่งสิกินหมดบ่ อ่านขี้เป็นสามชั่วโมงหมดได้พี่น้อง แค่สิอิ่มกันขี้กิน ที่พ่ออยู่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้แล้วครับเด้อขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย จงอยู่เย็นเป็นสุข ตลอดปลอดปลอดภัยจากโควิดเด้อกำลัง ตายแรงใกล้จะฮอดหมื่นแล้วสมือติดเชื้อ อันนี้แต่ความสุขความเจริญ คิดซึ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการคิดเงินในเงินไหลกอง คิดทองในทองไหลมา ไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหมือนสายน้ำพระแม่คงคาไม่มีเหือดแห้ง หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อพี่น้องเลย มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกทีพาลาติการเทิน สาธุ